Um, but it will mean so much to me, my bro, if you guys subscribe. And now we're gonna be, yeah, we're gonna be opening the game, guys. So, um, the link to the game is gonna be le- legit everywhere. It's gonna be um in the description of the live stream. It's gonna be on Roblox front page. Uh,
เอ้ยเปิดแล้วพี่แฟงเปิดแล้ว
<laughs> you know,
พี่แฟง
as we're gonna be opening it right now.
เข้าเกมได้ แล้วไอ้สัสเข้าเกมได้แล้ว
Uh,
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว พี่แฟงเข้าได้แล้ว
and uh, hold on.
กูเข้าเลย
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับนะซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ SkyKingCasTer นะครับนะเอ๊ะเอ๊ะทุกคนคุ้นเคยแล้วครับนะแบบแบบแบบอะไรกันเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบแบบอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแบบอะไร
เออ map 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 แบบขึ้นกลางจอครับแปะ
แบบอะไรแบบอะไร นั่นคือการจอแปะนี่นะครับนะอู้ทุกคนครับขอแสดงความดีใจกับทุกคนกันด้วยนะคือ map Shindo life อ่าได้ทำการเปิดแล้วนะครับผมนะ
นั่งรอจนร่างงอกไอ้เหี้ย
เออนะครับนะก็คือพวกผมก็ยังไม่นอนเออคุ้มค่ามากแล้วก็คือยังไม่ได้นอนกับน้องนิวกันเลยนะครับนะคือพวกอื่นก็ยังไม่นอนกันแต่ว่าตอนนี้ก็ไปแล้วนะไปสู่สุคติแล้ว
แต่ก็คุ้มค่า ครับ
<laughs> ผมพี่แล้วนะตอนนี้
ไอ้โบทจะตายแล้วครับผม
เออไอ้โบจะตายนะก็คือ
กูก็จะตายเหมือนกันครับแต่กูแต่กูนอนไม่ได้ครับ
<laughs> เออนอนไม่ได้นะเพราะว่านิวก็จะไปทำธุระต่อใช่ไหมนิว
ใช่แล้วครับไอ้เหี้ยไม่อยากไปเลยแบบโอ้ไม่นะ
เออนิวไปทำธุระต่อ <laughs> ทำใจนะผมนะโอเคผมขอชี้แจงเรื่องเล็กน้อยๆครับแล้วก็ขอเข้าเรื่องเลยแบบอย่างไวและอย่างด่วนที่สุดเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันไม่มีเวลาแล้วพวกผมก็ยังไม่ได้พักผ่อนกันเลยนะก็คือเอาง่ายคือพวกผมรอจนแมปเปิดแล้วแบบมาอัดกันเลยอ่ะคิดดูดิ <laughs> มันเละขนาดไหนอะนะครับท่านผู้ชมนะ
มันทรหดมากเลย
เออมันทรหดมากเลยนะมันคือเราอย่างเงี้ยใช่ไหมนิว
ใช่แล้ว
เออนะครับนะ
เออเบื่อ
<laughs> คือน้องนิวตอนนี้ก็คือสีหน้าแบบคือไม่ไหวนะเอาจริงๆ
เบื่อ
<laughs> บามากนะครับนะตอนนี้นะโอเคท่านผู้ชมขอเข้าเรื่องกันเลยนะครับนะก็คือว่าอันอัปเดตคำนี้ก็คืออ่ะสั้นๆคือ
ใช่แล้วครับ
remaster คือรีเกมรีเมคอ่ารีเมคเกมเลยใช่ไหมนิว
remaster ทั้งหมดเลยครับ ใช่แล้วครับ
เออทั้ง remodel ทั้ง re ตัวโอ้อย่างเยอะเลยครับนะเนี่ยทั้งสีเนี่ยก็จำขึ้นนิดนึง <laughs> ตามทั้งตัวนิว
ครับดำดำเมี่ยม
ดำมิดเลยอ่ะดำเมี่ยมเลยนะดูเออ
เมี่ยมเลยนะ
เออดำเมี่ยมแล้วแต่เห็นชัดก็คือสัตว์หางก็คือเปลี่ยนคือเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนพวกโลโก้ใหม่ด้วย
เปลี่ยน เปลี่ยนแม้กระทั่งชื่อครับ
เออนะครับเปลี่ยนทั้งชื่อเนี่ย
เปลี่ยนแม้กระทั่งชื่อขาจากที่เป็นเกณฑ์ใจก็จะกลายเป็นบัตรลายแล้วนะครับผม
เออ เออนั่นก็คือเปลี่ยน
<clears throat> ส่วนที่เราจะใช้กันก็จะมีพวกสัตว์หางที่ต้องเปลี่ยนชื่อพวก
ใช่
เอ่อเจ็ดหางจะกลายเป็นชูเทลสปิริตนะครับผม
เออนะครับนะก็คือเป็นพวกแบบเนี่ยพวกมันจะมีอะไรอิสุอะไรเนี่ยพวกอิสุเทลเนี่ยซันเซลเซลเซลคูเซลอะไรประมาณนี้ซูเซลอะไรประมาณนี้ก็คือมันเปลี่ยนหมดเลยอะนิวนะ
ประมาณ ใช่ครับ ใช่แล้วครับเปลี่ยนเปลี่ยนแทบหมดเลยครับแหลกขึ้นด้วยครับ
เออมันเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนหมดเลย เออแหลกขึ้นด้วยนะประเด็นนะครับท่านผู้ชมนะคือแหลกมากเลยตอนนี้เอาจริงคือกว่ามันจะหายแหลกได้ขนาดนี้
ภาพมันก็เหมือนเดิมแต่ทำไมมันแหลกจังวะ
เออทำไมมันแหลกวะอยากรู้มากเลยนะก็น่าจะแบบว่ามันเพิ่งเปิดมันเพิ่งเปิดแล้วก็แบบคนเข้าเยอะอะนิว
ใช่
เอออาจจะ ping นะครับนะแล้วมันก็เปลี่ยนทั้ง skill ทั้งอะไรด้วยนะเปลี่ยนเยอะเลยนะเนี่ยนะ
ใครเข้ามาวะ
เออไม่แม้กระทั่งพวกอะไรเนี่ยพวกอาวุธอะนิว
ใช่แล้วล่ะครับ
เอออาวุธก็เปลี่ยนไปนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็คือว่าก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยกันเลยนะครับนะนะครับเราก็คือเออที่สังเกตได้คือเนตก็เปลี่ยนไว้นิวดูดูดูเนตของที่ซุยที่พี่เพิ่งสุ่มได้อะ
ใช่แล้วครับ โอ้ว้าว
ดูดิ
ว้าว ไม่มีที่ไหนนะ
เออเท่ขึ้น <laughs> ก็มีอะครับดอกๆนะครับผมก็คือนะครับนะคือแหลกมากในอัปเดตครั้งนี้ก็คืออาจจะไม่ปีนะครับนะใครที่เข้ามาครั้งแรกๆนะครับนะอาจจะเป็นปีนะครับนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็คือว่าอัปเดตก็ที่ผมมาชี้แจงอาจจะเร็วนะครับ หรืออาจพูดอาจจะไม่รู้เรื่องนะก็ต้อง
มันบรามากเลยครับผม
ขอไปกันด้วยนะครับนะ เออมันเบลอร์มากเลยครับนะก็คือผมให้น้องนิวมาอธิบายช่วยนะครับนะนิวจะมีอะไรเสริมไหมนิว
ช่วย อ่ะมีอะไรเสริมมา
<laughs> เออเสริมไหมเออ
ผมไม่กินซอสมะเขือเทศครับ
ครับตามมาแล้วครับ <laughs> บอกเลยอนิเมะนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ See you again นะทามจ้าบ๊ายบาย
ครับผม
บ๊ายบาย